อ่าสวัสดีครับ ลองทำดู DIY คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า วีออส คันนี้ของผมนะฮะ แต่จะพิเศษกว่านั้นก็คือว่าผมจะทำการล้างห้องเครื่องด้วยนะ นี่นะครับ ด้วยน้ำยา เอส ที พี Engine Flush กระปุกนี้นะฮะ กระป๋องนี้นะ ซื้อมาจากทางร้านออนไลน์นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ผมจะล้างห้องเครื่องด้วยน้ำยานะครับ กับรถคันนี้นะฮะ เพราะว่าอายุของรถคันนี้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ สิบห้า ปีได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ สี่แสน โลแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เวลาที่เราควรจะมาล้างห้องเครื่องบ้างนะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องนะ เวลามันอยู่ในเครื่องนะครับ มันจะมีความเขม่านะฮะ แล้วก็ความหนืด แล้วก็เกาะอยู่ตามซอก อ่า หลืบต่างๆนะของห้องเครื่องนะ ก็ล้างขจัดออกไปบ้างนะครับ นี่ลักษณะกระป๋องก็จะคล้ายๆเปิดกระป๋องเบียร์เลยเนาะ นะฮะ แล้วก็จะให้ดูสีน้ำยานะ เป็นประมาณนี้นะ สีจะเหลืองๆใสๆนะ นี่นะฮะ ก็เทลงไปตรงช่องเติมน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ เทให้หมดกระป๋องไปเลยนะ ก็จะใช้ประมาณหนึ่งกระป๋องพอดีนะครับ ต่อห้องเครื่องหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องนะครับ การสตาร์ทเครื่องก็จะสตาร์ทด้วยรอบเดินเบาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ ก็อย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ ช่วงสตาร์ทเครื่องนี้อย่าเพิ่งเร่งนะครับ เร่งเครื่องแล้วก็ห้ามนำรถไปใช้นะ เพราะไม่งั้นเครื่องยนต์จะสึกหรอนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องตัวเดิมที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยมันถูกเจือจางด้วยน้ำยานะฮะ รอจนครบ สิบ นาทีนะครับ ก็มาระบายหรือปล่อยน้ำมันเครื่องออกนะครับ ผมเห็นในคลิปนึงนะ เขาใช้วิธีแบบนี้นะครับ ในการเอาน็อตออกมาโดยที่น้ำมันเครื่องไม่เลอะมือด้วยนะ ไม่เลอะประแจ ไม่เลอะอุปกรณ์นะครับ ใช้ได้ร้อยแบบนี้เลยนะ ลองทำดูนะครั้งแรกนะ จะทำได้หรือเปล่ามาดูกัน เรียบร้อยครับ ครั้งแรกนะฮะ มือดันไปเกี่ยว อ่า แกลลอนนะครับ ที่รองน้ำมันเครื่องนะครับ ไปด้วยนะ เลอะไปหมดเลยครับ จากที่จะให้มันสะอาดที่สุดนะ รอบนี้นะ กลายเป็นเลอะที่สุดเลยนะครับ มือถงมือถือนี่เกือบเปียกเลยนะ เกือบเปื้อนเลยนะครับ ผมจะมาเติมน้ำมันเครื่องที่เหลืออยู่จากแกลลอนเก่านะ น้ำมันเครื่องใหม่นะ นี่นะจะมาเติม ไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันชำระล้าง เศษน้ำมันเครื่องที่หลงหลงเหลือนะฮะน้ำมันเครื่องเก่าหลงเหลือนะครับ ให้มันเทลงไปอีกนะ ยอมสละน้ำมันเครื่องที่เป็น อ่าน้ำมันเครื่องติดแกลลอนนะนะ จากนั้นก็มา นำตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับออกมานะ ใช้มือเปล่านะครับ ก็ ห่อด้วยถุงพลาสติกก่อนนะครับ รอบนี้จะพยายาม รอบคอบเรื่องความเลอะเทอะนะครับ ของน้ำมันเครื่องนะให้น้อยที่สุดนะครับ ก็เจ้ากรองน้ำมันเครื่องนี่ก็สามารถใช้มือบิดออกมาได้เลยนะ มันก็จะมีน้ำมันเครื่องเลอะอยู่ตรง รอยต่อนะครับ ก็ใช้ถุงพลาสติกห่อไว้นะฮะ ดูนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่ไหวจะเลอะอีกนะพลาดอีกแล้วนะครับ สรุปว่ารอบนี้เลอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะฮะ โอ้ โอเคครับ ไม่เป็นไรก็มาเริ่มเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ กรองตัวใหม่นะที่ซื้อมาแบบนี้เลย ครับ ใหม่ๆเลยนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นกรองที่ ไม่น่าจะเป็นตัว original นะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะนำมาประกอบติดตั้งเข้าที่เดิมนะ แล้วก็ตัวกรองเขาก็จะมีแหวนแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใช้แหวนตัวใหม่เลยนะที่เขาให้มานะ ใส่น็อตแล้วก็ขันให้พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเนาะ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ต้องคอยเช็คเรื่องของระดับนะอย่าเพิ่งเทหมดแกลลอนนะ พอเทไปสักใกล้ๆจะหมดนะ ประมาณครึ่งแกลลอนกว่าๆนี่ก็ ลองมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องที่เทลงไปนะครับ อาจจะต้องให้เวลาน้ำมันเครื่องไหลลงไปสู่ก้นอ่างสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะแล้วค่อยๆเช็ควัดใหม่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็การล้างห้องเครื่องไปในตัวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ